สวนสักของเรา อันนี้เราจะทำบ้านสวนเล็กๆกันนะคะ นี่ค่ะ ดินที่เราถมไว้ เราถมดินตรงนี้ไว้ประมาณ 40 คูณ 40 เราไม่ได้ทำบ้านหลังใหญ่นะคะ หลังเล็กๆ แต่ว่าเราถมดินเพื่อที่จะให้มีบริเวณ นี้เรากำลังทำบ้านอีกหลังหนึ่งหลังเพื่อที่จะได้มาอยู่แล้วก็คุมงานนะคะสีหญ้าขึ้นเยอะมาก อันนี้เป็นต้นไม้ลาบค่ะ นะคะทำถนน เป็นถนนไปตรงโน้นนะคะ ปรับพื้นที่เพื่อที่จะเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำบ้านค่ะ อันนี้ต้นสักนะคะ สูงมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นถนนเข้าได้นะคะ เราจะไม่เข้าฝั่งนี้นะคะ ถนนแคบ 2 เมตร แล้วฝั่งโน้นจะมีที่ทางเข้านะคะ ตรงมาแล้วก็เข้ามาเราจะปิดตรงนี้แล้ว เข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ต้นไม้จะไม่เกิด เราก็เลยจะเอาคอนเทนเนอร์มาไว้ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านคอนเทนเนอร์ เราจะมาไว้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ไว้สำหรับตู้คอนเทนเนอร์ บ้านนะคะ บ้านคอนเทนเนอร์ อ๋อ ตรงนี้เย็นสบายมากเลยนะคะ เมื่อก่อนเราปลูกมันนะคะ หลายปีแล้ว หลายสิบปีแล้วที่เราปลูกมัน ตอนหลังจากที่ลูกๆโตคุณตาก็ไม่ได้เคยปลูกมันอีกเลยนะคะ สวนนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นยางนะคะ มีเห็ดด้วย แถบนี้จะมีเห็ดนะคะ ที่มองเห็นเนี่ยที่เป็นต้นยาง เห็ดเผาะ เห็ดแดง ดูเขาตัดหมดเลยนะคะ ทำบ้านสวนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีรถเจาะน้ำมานะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะเจาะตรงไหนอะนะคะ เราก็รอรถเจาะน้ำอยู่นะเคลียร์พื้นที่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ เราจะมาเคลียร์พื้นที่อีกนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ที่เราจะเอาคอนเทนเนอร์ลงอะนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตู้คอนเทนเนอร์เป็นยังไงค่ะ ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ